หนึ่งสองสามพัทยา โอเค รถตุ๊กตุ๊ก เฮ้ย ห้องดี สภาพตอนนี้ สวัสดีจ้า ตอนนี้เราอยู่ในโหมด packing เพราะว่าเรากำลังจะไป Oh My Trip เป็นทริปรับน้องนะคะของ บี บี เอ จุฬาคือจริงๆอาจารย์เคยไปทริปก่อนหน้านั้นแล้ว แต่จะเป็นทางออฟฟิศจัด แต่ทริปนี้อ่ะจะมันกว่าเดิม เพราะว่าเป็นรุ่นพี่จัด เพราะฉะนั้นกิจกรรมมันจะแบบสนุกกว่า แล้วก็มีปาร์ตี้ไง
มีแบบมีวงดนตรีมาเล่นมีเพื่อนขึ้นไปเต้นมันดูเฮฮานะคะ ก็
จะเก็บบรรยากาศมาฝาก สามวัน สองคืน เอาจริงตอนเนี้ยก็ไม่ได้คิดว่าจะพกอะไรไปเยอะมาก เพราะว่านอนโรงแรม มันไม่ใช่ค่ายลูกเสือ แต่ว่าเขาจะมีกำหนด dress code นะคะ ว่าแบบวันแรกให้ใส่สีดำ วันที่สองฟรีสไตล์ วันที่สามให้ใส่สีขาว ตอนปาร์ตี้เป็นธีม glitter แต่ว่าจังคิดว่าพัก เพราะว่าเราขี้เกียจแล้วอะมันไม่ได้เตรียมตัว อ๋อ รู้แล้วต้อง ต้องเอาพวกแบบแปรงสีฟันในสีฟัน โอ้ เออว่ะ มีหลายอย่างเหมือนกันนะ แล้วก็มีพวกสกินแคร์นะคะ พวก cleanser โลชั่น ยาแต้มสิว จัดกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ ไม่ได้เต็มมากนะ ถือว่าแบบเหลือพื้นที่ค่อนข้างเยอะหรือเปล่า ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้แปดโมงสี่สิบห้ารถออกเก้าโมง จริงๆวันนี้เป็นวันแม่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะร้องเพลงวันแม่ให้มาสักหนึ่งบท แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
Happy Mother's Day.
อ่าดึงคีย์สูงขึ้นอีกนิดนึง
I love you.
เห็นไหมมอไซค์คันนี้ยังมาเร็วเลย
คือไม่สนใจอะไรเลย
I said Happy Mother's Day. I love you.
Love you too.
โอ้โห ฉันจะคิดถึงเธอนะแม่ยองสามวันสองคืน
จ้ะแต่ว่าถ้าไปรับน้องกิจกรรมมันจะแน่นเธอจะมีเวลาคิดถึงฉันไหมแต่โทรมาได้นะ
ไม่น่าจะ ถึงแล้วนี่คือที่อยู่รถบัส ฮัลโหล เฮ้ยระวังรถระวังรถ เราอยู่บัสสี่สวัสดีค่ะ
อ่ะจับหนึ่งใบ
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
มันคือเกม
โอเค โอเคโอเค
แล้วก็อย่าบอกเพื่อนว่าได้อะไร
โอเค
แล้วจับแล้วดูเลย
อุ้ยพี่หนูมาแล้วนะ หนูมาทันนะพี่ พี่ภูมิใจในตัวหนูไหม แล้วเราก็มาอยู่บนรถแล้วนะคะ แล้วคนที่นั่งกับเราก็จะเป็นใครไม่ได้นอกจากไข่แม็ก เอ้ย ไข่มุก เอ้ย ไข่มุก คือไข่มุกเป็นเพื่อนที่เราเพิ่งเจอมาไม่นาน แต่เรารู้สึกเหมือนเจอแกมาสิบปี เอเวอร์อะ แก shot feel ก็คือเรามารู้จักกันเพราะว่าเราอยู่กลุ่มเดียวกันกับน้องแล้วจริงเคยเรียนเซนโยมาก่อน แต่ว่าแกจำเราไม่ได้ คือไม่สำคัญ พอเลิกเล่น <laughs> อีเราของมันแบบโลเพการแสดงอะ บอกบอก รถออกแล้วนะคะ เขาบอกว่าเราจะถึงตั้งบ่ายสองเขาใช้เวลาตั้งห้าชั่วโมงเพราะนี้วันแม่รถมันจะติด
แล้วก็ไอจัง โอเค ปลายทางของเราคือโรงแรมจอมเทียนปาล์มบีชรีสอร์ทเนาะไปที่พัทยากัน
เอออ่ะบอกอ่ะ ข้าวด้วยครับ ฮัลโหล แนะนำเพื่อน อันนี้คือน้องฮาร์ดแล้วชื่ออะไรนะ เฮ้ยขอโทษชื่ออะไรนะ
ปอยปอย
ปอนปอน ปอย ปอย อ๋อปอยเขาไอ้จังนะแล้วไม่นี่ไข่มุก เอา Twinkle Twinkle Little Star
Boy, can't you talk to me?
อุ้ย
It's what I want the most in my life. They say you're out of my league, but I don't give a damn.
เรามาซื้อไอ ติม
No, deep down I know you want it.
เอ อ อุ้ยดูน่ากินอะ
You wanna take
ข้าวกะเพราหมู ดีนะเว้ย เอาจริงรถติดมากเลยทุกคน อร่อยปะ
Two hours later.
นี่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 อุ้ยถึงแล้วทะเล โอ้ย ถึงแล้วนี่คือโรงแรมที่เราพักนะคะ นี่ไง Oh my trip บี บี เอ trip สองพันยี่สิบสาม ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่หอประชุมนะคะ เพราะว่าเราจะไปทำอะไรคะ
ไม่บอกเรา ขออุบไว้
เราเห็นไว้แล้วว่าเต้นสัตว์ ตื่นเต้นไหมเพื่อนรัก อันนี้ตึกใหม่นะเว้ย ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นไหม ตอนนี้ร้อนมาก การแสดงมากนะ ฮาย เดี๋ยวเราจะมาเล่านะคะ คือตอนนี้เรากำลังเล่น werewolf กันอยู่ ถ้าคนที่โดนแบบ วงกลม วงกลม หรือว่าโดนกากบาทด้านหลังคือตายแล้ว ไอ้จังยังไม่ตาย มันจะมี werewolf witch แล้วก็ villager คือไอ้จังเป็น villager จังต้องรอด ใช่ นี่คือ
เชื่อได้เปล่า เชื่อได้เปล่า
พูดจริง มึงกูเล่นกี่รอบกูไม่เคยได้เป็นเลย
กูก็แบบ
อันนี้ก็เป็น villager
villager นะคะทุกคน
เราจะต้องรอดไปด้วยกัน
โอ้ไม่
ทริป
โอ้ไม่
ทริป โอ้ my trip เอ้
ค่ะ เป็นไงบ้างนั่งบัสมา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วบนเกาะ บี บี เอ Paradiso มีเจ้าหญิงจีโน่เรลล่า ตูดสวย หมวย อึมอยู่คนหนึ่ง อาศัย
โอ๊ย อย่าทำฉันนะ
อุ้ย
รับกูรับกู
รถตุ๊กตุ๊ก ขอเชิญ บี บี เอ ลงขึ้นมาแจว แจวมาแจวจับจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว ถึงแล้วเราอยู่ริมสุด เจ็ดหกแปด เลิก เลิก
ไปไหนอะไอจังเจ็ดหกแปด
เจ็ดหกแปด ใช่ เอ้า
ไอจัง
อ๋อ ไม่ได้ริม <laughs>
อะไร
เราจะมา room tour เฮ้ย ห้องดี เปิดไฟก่อนนะ
เปิดไฟยังไงอะ
How to how to
How to เปิดไฟ
how to อ๋อ เสียบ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 
get get อ๋อ
เออ มามามา
โอเค โอเค
Follow me และเราก็จะมีเตียง master bed กับเตียงธรรมดา ซึ่งก็ไม่ต้องแบ่งหรอก เดี๋ยวนอนตรงไหนก็นอน แล้วก็จะมีกระจก อุ้ยห้องดีเนาะ
จริง
ห้องดีมาก
ดีกว่าที่คิดเว้ย
เออ แล้วก็แบบเปิด
ฟินเกิ
ฟินเกิน
น
ห้องน้ำ อุ้ยมี bathtub ด้วย มึงจะมาแช่น้ำได้นะ แล้วก็มีโถส้วม แล้วก็มี shower box นะคะ แล้วก็มีคนน่ารักอ้าว
แรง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 ไปอีกเออไปไปไปอย่ายอมอย่ายอม
นั่งไหนดีอะ
It's in it's in my cream backpack and it's in the front of it. ฝากหน่อยเพราะว่าไอใช้ของเพื่อนไปแล้วก็ จริงวะ แบบต้องเอามาคืนอะ ฝากหน่อยฝากหน่อย Thank you เดี๋ยวลองดูลองดูเลยไหมจะได้อาจจะ
เรากำลังเดินไปที่เซเว่นนะคะ เพราะว่าเราต้องไปหาอะไรกินเพิ่ม ยูทูบเบอร์สอนเนาะ เออ君の虜มันนามันนาอีโกนามานามา
ของเราคือ case file เป็นเบาะแสที่จะนำไปสู่คนร้ายที่แท้จริงอ่ะทุกคนชี้มือซ้ายมือซ้ายรอบหนึ่ง
มือซ้ายมือซ้าย
มือซ้ายคือเออมันคืออะไรนะ มันคือคำแนะนำคนเมื่อกี้พูดทีนี้ให้จับ
คือตอนนี้เรากำลังจะทำกิจกรรมนะคะ
มือขวาและมือซ้ายประกบกันจับให้มันถูกต้องเคยเล่นไอ้นี่ป่ะเขาซึ่งไม่ใช่แหละอยู่ใน
ซึ่งก็คือการแบบตามหาพี่ที่เขาเป็นโจร
case file อยู่แล้ว
เหมือนเมาอ่ะ
แล้วน้องก็จะ
เดี๋ยวต้องไปหาแล้ว โอเค เดี๋ยวไปเล่นเกมก่อนทุกคน โอเค บ๊ายบาย เอาไปดิไปไปไปด้วยกันมา มาแล้ว ฐานตัวแม่ บี บี เอ เออ
นกอยู่ข้าง
พี่ตาลนะคะ
หนึ่งแล้วนะ เจ๊
เจ๊เงียบ เจ๊ยาวีน
พูดได้ไหม
พี่ตี้
สู้เขาสิวะ
อีหญิง
งานไม่ใหญ่
แม่นาวิ เย้ เย้ เราชนะแล้วเย้
ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ทีมที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยคือทีม ทีมของน้องไอจังนั่นเอง เออ
แชร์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 
เออ
มึงช่วงนี้กูอยากดูดวงว่ะ ทำไมวะ คือตั้งแต่เข้ามหาลัยมากูก็รู้สึกแปลกๆมันแบบโหวงๆอะ
ก็พี่ขอบคุณน้องไอจังมากจริงๆที่
นี่เป็น เอ็ม ซี ใช่ปะ เก่งมาก
ขอบคุณมากค่ะ
น้องไอจัง
แม่สุภาพเชียร์
พูดเยอะ ก็เจอตั้งแต่แคมป์แล้วใช่ปะ
เออ
เชื่อว่ามึงเป็นคนเก่งอยู่แล้วอ่ะ
อุ้ย ขออะไรนะ ขอให้มีอะไรนะ
เราสองคนมีความ
สุดท้ายก็น้องไอจังที่น่ารักมากๆแบบขอบคุณที่ได้
พี่ก้องก็น่ารักมากมากจริงๆบายสีเสร็จแล้ว
วันนี้ก็ออกคลิปน้อง
เย้ เหลือปิด คนมีความรักมาจะดูเด็กลงไปนิดนึง คนมีความรักมักจะไม่ทำรัก
ขอกินมาม่าหน่อยได้ไหมครับฟุ้ง
ไม่ได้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 
ทำไมมึงรังเกียจกูเหรอ
เออ เอส เอ็ม เออ เออ อุ้ย Late Night Walk นะคะ เราจะไปนั่งกินมาม่าริมทะเล น่าอีเออน่ากินมากกับปลาหมึกย่าง หมายถึงปลาหมึกดิ
สองคนนี้น่าอีสกว่าปลาหมึก
ไม่นะ
ไม่หรอก
มาตาผมมีบางอย่างจะบอกคุณ คุณรู้ไหม เกิดมา มาตา ตอนนี้เรากลับมาที่ห้องแล้ว อย่าเลยพ่อกูดู กูไม่ตัด กูไม่ตัด มา recap ชีวิตช่วงนี้กัน ก็ช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน มันไม่ได้แบบดีเสมอไปเหมือนที่เห็นในกล้อง มันไม่ได้ perfect ไม่ใช่แบบ happy ตลอด จริง ๆ มันก็มีเรื่องที่เราแบบเหนื่อยช่วงนี้ เพราะว่ามันมีหลายอย่างต้องทำ แล้วจังว่าจังยัง manage ได้ไม่ดี เฮ้ย มันยังไม่ใช่เวอร์ชันที่จังพอใจในตัวเอง แต่ว่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วพอทุกอย่างมันเยอะสิ่ง เราก็จะไม่ได้อะไร ไม่ได้นอน แล้วพอไม่ได้นอนมันไม่ได้พังแค่สุขภาพ แต่หน้ามันก็พัง คือมันจะโทรมแล้วก็มีสิว
เรายิ่งเราแต่งหน้าทุกวันแบบนี้ เราก็ต้องยิ่งดูแลผิวให้มันสะอาดตาม step
เราก็เลยใช้นี่ค่ะ Acne แปด ว้าวว้าวว้าวอย่างแรกนะคะ เราก็จะมาล้างหน้า เพราะว่าตอนนี้ห้าทุ่มแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องรีบนอนนะคะ พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า เฮ้ยแต่ไม่เช้ามากนะ เหมือนเขาจะนัดประมาณ สิบโมงสิบเอ็ดโมง คือชิลมาก ฮะ จริงเหรอ เราก็จะใช้ตัวนี้ในการล้างหน้า Acne แปด Micellar Water ดูนะ เกลี้ยงเลยอะ ตาโล้นเลยตอนนี้ เฮ้ย ดูดิ เช็ดสะอาดแล้วผิว fresh มากอะอันนี้คือใช้ไปแค่แผ่นเดียวนะคะ หมดหน้าเลย มาไข่มุก อ่ะโผล่หน้าเข้ามา
โอ้ย
หน้ามันเหมือนไข่แล้วตลกอะ
หน้าแกก็เหมือนกัน
เกิดอะไรขึ้น โอเค
เฮ้ยอันนี้ก็ใช้ อันนี้ก็ใช้
ใช่ปะ
ใช้สีใช้อันนี้
แต่ใช้อีกสีหนึ่งปะ
ใช้สีฟ้า
คือมันมีหลายสูตร อันนี้สำหรับคนหน้ามัน
อันนี้คือครีมไปหา dermatologist มาแล้วเขาแนะนำเป็นอันนี้เป็นสีฟ้าแล้วครีมก็ใช้
ถ้ารัก Acne เฮ้ยใครๆก็ใช้ว่ะเพราะว่าจริงๆนี่ก็ใช้เออนี่ก็ใช้จริงๆอ่ะ
มันแบบใช้แล้วไม่แพ้อ่ะ มันเหมาะ หมอเป็นคนจัดให้เลยแล้วช่วงนี้กำลัง recover
พูดเลยนะว่าอันเนี้ยไม่ได้สคริปต์ ต่อมาเราจะมาล้างหน้าด้วย Acne Cleanser นะคะ อันนี้เป็นสูตร Liquid Cleanser ฝาสีแดงเหมาะสำหรับคนผิวหน้ามัน
เฮ้ยมันไม่มีฟองอ่ะ เออ มันไม่มีฟอง มันเป็นแบบสูตรไม่มีฟอง
เฮ้ยดีเด้อ
ชอบปะดีมาก เนื้อดีมาก พลังหน้าเหมือนโฆษณาปะ
ไม่
ต่อมาขั้นตอนสกินแคร์เราจะใช้ Acne eight Moisturizing Lotion นะคะ เป็น Oil Control ด้วย คือตัวนี้เนื้อบางเบาซึมง่ายมากนะคะ ผิวเราแบบอิ่มฟูอะ
ทำไมต้องมาแอบถ่ายฉัน
ตัวนี้เนี่ยที่ต้องชอบมากเพราะเขาเป็นโลชั่นที่ช่วยคุมมัน สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ทำให้ผิวใสขึ้นใน สาม วันด้วย คือใครหน้ามันนี่คือเหมาะมากทาออกจากบ้านก็ได้ step สุดท้ายนะคะ เราก็จะใช้ สอง ตัวนี้ อันนี้คือ Acne Scar Gel จะช่วยเรื่องรอยสิว ส่วนตัวนี้นะคะคือ Acne eight Spot Gel Anti Acne จะช่วยเรื่องสิว เราลงอันนี้ก่อน เนี่ยจะมันสิวตรงนี้ แบบระหว่างคิ้ว แล้วก็ตรงนี้แดงๆผื่นๆ ต่อมานะคะ Scar Gel
เนี่ยตรงจมูกเป็นรอยสิว ก็จะแต้มไปตรงนี้
เสร็จแล้วนี่คือ skin care routine ของไอจังนะคะ ใครที่เป็นสิวแนะนำมากจริงๆ Acne eight เพราะว่าเพื่อนๆเราก็ใช้นะคะ
ของดีค่ะ
จริงค่ะ
Early the next morning.
อันยอง morning วันนี้นะคะเป็นวันที่เขาไม่ได้ fix เรื่องการแต่งตัวเราก็เลยขายสวย
นิดนึงค่ะทุกคน
จะมาหาของกินที่เซเว่นนะคะ เพราะว่าอาหารโรงแรมมีแต่แกงแกงแกงแล้วก็แกง
ไม่ขายง่ายโทรมา
ชอบมาก เป็นเกมที่ได้รับบาดแผลเยอะมากนะคะโชว์ ดูดิอ่ะเพื่อนเลือดออกอีกหนึ่งทุ่มเทเกินชนะไหม ไม่ คือหยิบมาเยอะมาก โอ้ชุลมุนมากตอนนี้ชุลมุนมากแล้วสถานการณ์คือจริงจังกันมาก
ห้าห้าจุดศูนย์เจ็ด กับอีกทีมนึงคือ สองจุดห้าห้าจุดเจ็ดสอง ชนะก็คือ
ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปที่ร้านกินข้าว เราก็เลยจะไปหาอะไรกินนะคะ เพราะเรามีเวลาเบรกจนถึงประมาณหนึ่งทุ่มค่อยมีปาร์ตี้ เย้ เฮ้ย เย้ ติดทะเลเลยทุกคน น่ากินเวอร์
อร่อยมาก
Thank you มาชิมกัน
ถือกล้องหน่อยผมให้แม่ดู
มันรู้อยากกินจริง
กุ้งเผาน่ากินมาก กุ้งแกะกุ้งแกะเป็นไงเป็นไง
มันอร่อยมากเลยทุกคน
อะไรวะให้กูให้กู
คนนี้จะได้ไม่เหงาทุกคนดูมัน
ดูดิ
มันกุ้งดิ
มันกุ้ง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 เอาละ first bite
อยากอยากจะบีบให้มันบีบให้ปะกูอ่ะกูแกะ
สดมาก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 
Real
จะให้กูเหรอไอโดนไอโดนรักกูบ้ารักกูให้กูคำนี้
อืมอร่อยมาก
สวยมากช่วยด้วย เดี๋ยวเราจะลงมาทำคอนเทนต์ถ่ายรูปกันนะ หนึ่งสองสามพัทยา โอ้มันจะเปียกเกิน เป็นดรัมเมเยอร์เหรอ เออ
ถ้าเจ้าลำเส้นแกตาย
เฮ้ยน่ารักมากน่ารักมาก ตอนนี้คือเรากำลัง get ready with me นะคะ เตรียมตัวไปคอนเสิร์ตในธีม glitter แต่ชุดเราคือชุดนอน แล้วก็มาแปะ
ธีมคือ glitter เราต้องมีสักนิดนึงเนาะ
ธีมคือ mermaid ลอกคราบ
อุ้ยบนหัวน่ารักมึง
ใช่แปะ
จริงเหรอ
มันแปะได้เหรอสรุปมันแปะติดใช่ไหม
ดูดิ
ติดแต่ว่าถ้าตอนเต้นก็อาจจะกระเด็นใส่คนตาม แบบเต้นเสร็จเอาเอาอะไรอุ้ย
งั้นเสร็จงั้นลงไปเลยนะทั้งนั้นอ่ะ
กูรอพวกมึงแสดงพวกมึงแสดงคิวไหนอะ
จะกรี๊ดได้มึงจะรู้ว่าเป็นกู กูจะกรี๊ดแบบดังมาก
กูขอดังๆแบบ
กูจะกรี๊ดแบบโอ้โอ้โอ้
โอ้กูจะได้ไม่เจ็บคอน่ารักจัง Overall look
ไป let's go
Let's go ลงทะเบียนค่ะพี่ปิ่น อุ้ย glitter น่ารักขอบคุณครับฮีมาละแทงอ่ะมึงทำได้มึงทำได้มึงทำได้กูรอดู เอา
อ้าว อ้าว
เอา เราคืออยู่ในโซน วี ไอ พี
อันนี้บัตรสองหมื่น
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราทำอะไรเลอะพรมอันเนี้ย
สี่หมื่น
สี่หมื่นบาท แบบเราให้เหรอ
สอง
สภาพตอนนี้
ยังจะ
Welcome จอมเทียน Hospital
ไม่เอาอีกแล้วครับ
<laughs> มึงขี้กี่รอบละ
มึงอย่าทำอะไร
<laughs> ตอนนี้คือดีขึ้นมากๆ มากๆ เพราะว่า
อะไรนะ
ห้าเปล่าจะอัด vlog Spirit
แต่ว่าเขายังต้องให้ยาอยู่ไม่ใช่เหรอ
This is mama.
เปล่าเนี่ย แต่มาจับดูแล้วไข้ไม่ค่อยมีแล้วล่ะ
ใช่ ตอนนี้ไม่ได้หนาวละ
เออ โอเค
ตอนแรกไข้สามก็
หายไวๆค่ะ
บ๊ายบาย กด subscribe ด้วยนะ ขอร้อง